ตอบว่า ตาก็เกิดพร้อมกันกับตาเลย
ที่ธิดาลาวงงงงเลยว่าตาเป็นหยังคือเกิดพร้อมกันกับตา
ตาตาตาสิเกิดพ่อแบบตาตาดิจังได กะตาตาเกิดก่อนภาษาที่เป็นตาตาติ
ตาเกิดมาเอา เอาตาเกิดมาตาก็เกิดมาพร้อมกันเลยแม่เนาะ
คนละตาเมตา
ถ้าเกิดมาบ่มีตาเขาเอิ้นคนตาบอดนะ
โอ้ยเนาะ อันนี้ล่ะหนูถามตามเว้นนี่ แล้วก็
สัวว่าสั่นนี่
ให้ตาล่ำให้ฟังปิ้งอ่อนๆถ้าเกลือแซ่บๆตาว่าคุดจังหู้จับเอาทั้งฟ้าตาว่า
เออ มีแห้งดีบ่
มีแห้งเด มีทุกข้อบอกเลย
เอาเอาลองเพลงฟังเดี๋ยวมันดึก
ได้ค่ะ
ไพ่ เอ่อเพิ่นขอมาไพ่เขาเพราะเราจนแล้วก็อะไรอีกนะลูกอีกอีกเพลงหนึ่งน่ะจดหมายย้ายที่อยู่บอก
อุ้ยเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
สองงานเพลงนี้นะคะเดี๋ยวกำลังซ้อมอยู่ค่ะเร็วๆนี้ก็จะเข้าห้องบันทึกเสียงเช่นกันนะคะเป็นงานเพลงสืบสานตำนานแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
ฝากตอนพี่น้องอีกสักหนึ่งก่อนล่ำเด้อค่ะ พายเขา เพราะตัวเรามันจน เขารวยสวยซึ้งเสน่ห์พี่จึงหันเหไปยนพายเพราะจนหลีกทางเขานา พายเขา ช้ำไม่เบาเกิดมา แพ้เขาเพราะเราขี้เรอกแพ้ไม่มีน้ำยาลูกเกิดมาขาดคนพบเจอ มา เดิมกันเด้อยังเขาเด้อคนภายไอเพิ่นควรสิเดินให้ไกลจากง่ายมองสาวสังมันคนรักนั้นเขาบ่มองเห็นเฮามันจนรักคนจึงผ่านภายเขานั้นมันคงไรค่าก็ตายขับหน้าดินก่อนอย่าห่วงฉันเอ้ย กันหากกลั้นน้ำตาไม่ไหว จะขอซับใจของตัวเองดังว่า ยอมพ่ายยอมแพ้ขาดคนแท้แค่ยอมปวดอุรา คนชอบคนช้ำขอจนขอจำจนชั่วชีวาชาตินี้ไม่มีคุณค่าชาติหน้าขอเกิดมารวย พายหากพายขอเพียงสัตว์ชาตินี้ <laughs> ถ้ามีให้สงสารนางด้วย ให้พี่ลืมเขากลับมาง้อเราให้คนงงวย ให้รักสมหวังล้นเปรียบเหมือนดังชาตินี้มันสวยชาติหน้ามีจริงจงช่วยให้เขาห่วงเราคนเดียว หากเดียวใจเดียวยังพายเชะ
เฮ้ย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 
หากเดียวใจเดียวยังพายนึกอายชาวบ้านสิหุ่มคิดขึ้นมามันเส้นกลุ่มใจบ่วงห่วงเขาหากความเจ้าเนื้อดังที่ว่า นอนหลับตาหำห้อนมันกิ่งพิงฟ้าให้ในครัวลูกนังพะวงก็ตั้งใจตื่นแต่เขาเว้าสู่เพื่อละวนไปมองมน พายเขาเราจน เสียดายเด้ ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะสองรอบแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอพิมพ์ขอบคุณสำหรับเสียงตบมืออันเงียบสงัดนะครับ
ค่ะต้องไปนู้นแน่ต้องไปนู้นแน่
<laughs> ตบให้หนูแนวมันได้ท่วงเอา โอ้ สมก็ไปนั่งสอตายดอกตาตบให้อยู่
จัดให้ตามคำขอนะคะจดหมายย้ายที่อยู่ หลาดมาเลยตัวนี้ จดหมาย เขียนบอกพี่ชายน้องย้ายที่อยู่ ก่อนอยู่บางลำพู เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่แถวชิดลม จดหมายเขียนบรรยายน้ำตาไหล พรม อยู่ก็ทระทม นอนน้ำระบมคิดถึงหนุ่มนาแดนไกล เงินเดือนใดเงินเดือนใดพันไปเวิร์กต่อมันบ่พอส่งบ้านแสนกลุ่มหัวลายจำต้องใหญ่เปลี่ยนไม่ใจเจ็บมาเป็นสาวตาเจ็บขาแรกเป็นรอยมีใส่สร้อยแขนคอแล้วพี่ตั้งแต่นี้จากบ้านเที่ยวใหญ่บ่สาว วันเสาร์ อาทิตย์ทำโออะไรได้เพิ่ม รวบรวมเงินสักเทอม จะหวนคืนมาพี่จ้าพี่จงรอคอย โอ้หนอ น้องอยู่ก็ท้อคิดถึงบ่อยๆ น้ำตาไหลพลอยพลอยคิดถึงคนคอยคิดถึงไรนาคู่ครอง จดไม่น้องจดไม่น้องสองเขียวฝากหมูฝากที่อยู่ไม่แล้วใจอายโยเควไอ้ผู้เทคอยก่อนนอนฝันอีกบ่โดนระวันแต่งงานกันแท้แค่คุณพี่คนเดียวหักเก้าเจ้าอยู่กรุงเบาๆใจให้มนมองขันหักน้องเที่ยวอ่านจดหมายอย่าทำร้ายใจกันอย่าหวั่นไหวเด้อไอายเด้อไอายค่ะเด้อไอายเด้อไอายค่ะเด้อไอาย โอ้ยมือสั่งห้อง <laughs> ขอบคุณซุปเปอร์แตงด้วยนะคะ อุ้ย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  ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่อดทนเบิ่งกันนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> คือวางสดมากๆ
ขอบคุณอดทนอะไรเนาะ
ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พวกเราบ้านศรีวิไลด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องขอเพลงมาได้ด้วยค่ะ อยาก
เดี๋ยวเวลาบ่ได้เลยนี่เวลาเดี๋ยวบ่ได้เลยนี่
ได้
ได้แนวใด
ได้
ได้ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดนาทีนี่
ได้ตั้งสามเพลงมุนะ
เออได้อยู่สามเพลงเลย
ขอมาเลยค่ะขอมาได้สองเพลงเท่านั้นเด้อค่ะ
ห่วย <laughs> คือว่าได้สามเพลงเคยเพิ่นขอสองอ๋อเขามีเพลงที่จะส่งท้ายอยู่หนึ่งเพลง
บ่บ่ให้เพิ่นขอเพลงหนึ่งดีกว่า
แต่ขอเพลงหนึ่ง
แมน
แล้วเขาสิส่งท้ายสองเพลงบอก
แมนค่ะ
เอาให้อีกเพลงหนึ่งเด้อพี่น้องขอเข้ามาเด้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นขอมา ฮักสองแผ่นดินว่าสัน
หักสองแผ่นดิน
ของแม่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
คาราโอเกะรักสองแผ่นดิน
จริงๆแล้วฮักสองแผ่นดินนะคะปู่ดาวบ้านดอนค่ะบอกว่าเพลงนี้เอาไปทำดนตรีได้แล้วนะธิดาลาวสันว่า
โอ้
นะคะ
ตอนนี้ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย
มันติดอะไรลูกทำไมมันถึงยังไม่ถึงดนตรีสักทีไม่ไปห้องอัดสักทีมันติดอะไร
มันติด เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้ค่ะ
เอียงเนี่ย
อันอันเนี้ยเนี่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 ย
อันเอียงเอา mini heart
บแมน
เอออ๋อ mini heart ติงได้
เนี่ย
mini heart ติงได้ อ๋อ
เอาตรงๆเลยบนเนี่ย
เออเอาตรงๆมันก็ดู
เอาตรงๆ
เงิน ตรงพ่อมาล่ะ
เออ
เฮ้ย
คากว่าบาทนี่เจ้าหูว่าเป็นหยังเพลงคือไม่ได้ออกตี
เงิน
โอ้ว่า mini heart mini heart ติงได้ที่สนุก
มันบ่มีนั่นล่ะ
มันก็บ่มีคือกันนี่ตอนนี้นี่ มีบ่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผู้ดาวอุตส่าห์ยกเพลงให้แล้วมันมันติดปัญหาน้ำอันนี้ติลูก
แม่นค่ะ
น้ำคาของอัดนี่บ่
พ่อพ่อแม่แม่กับเมตตาในเด้อค่ะสงสารแน่
ละเก็บหาเก็บซิปไปนี่ละ
เขาก็สิเริ่มพยายามเก็บเอาได้บ่บุ
ได้บ่พูด <laughs>
จะให้ตามคำขอของพี่น้องที่ขอขอมาด้วยค่ะ แม่เจี๊ยบบอกได้มาบอกแม่เจี๊ยบไปอุดรค่ะไปหาคุณยายนะคะ โอ้สองแผ่นดิน ค้าขายรวม ดินฝั่งไทยและลาว เมื่อเปิดพรมแดนพบแฟนรูปหล่อหนุ่มลาวขับเรือหางยาวมาส่งสินค้าประจำสงสารหนุ่มไทยเขาเป็นคนไกลหุ่นดีผิวดำน้องก็ชอบเขาเพราะเป็นคนมีศีลธรรม หน้าตาคมคำรักกันเหมือนดังจะกลืน ทุกคืนฉันนอนใจเศร้าทุกคืนฉันนอนใจเศร้า เพราะเขาสองกับ ไงสินั่งขอหมอเลี้ยวข้ามฟังลาวให้ที่เจ้าไหลแรงน้องคงคงเหลือใจอย่าไหลคือน้ำยามเห็นอายใจไทยเว้าต่อบ่ลืมพี่ใดใจน้องแบ่งปันเอ้ย โอ้สองแผ่นดิน ช่องใส่ลม มันก็สัมผัสไปน้ำพี่ป่าละ ไม่นายไม่แนงระแวงใจสื่อต่อกันชั่วนี้นิรันดร์สองคนรักอย่างหลุดลอย ใจ น้องมันรักสองแผ่นดิน อยากให้ส่งสินค้าขายกัน บ่อยๆสองเมืองคงเจริญไม่น้อยสินค้าเข้าบ่อยคงเจอกันประจำมาคิดน้ำหนุ่มไทยบ่เป็น คิดน้ำหนุ่มลาวบ่เป็น ตกเย็นนั่งข้างกบซองนั่งมองแต่น้ำคงหล่นเอ้ยไหลรักข้างไข่สองหนุ่มไทยลาวหัวใจสาวหากแพงสองกำลงคิดน้ำคนไกลคนไกลนั่งก็แอบซองแบ่งหัวใจสองคนให้น้องสองข้างแม่นเท่ากันหักผูกพันละทั้งลาวไทยดิน หักสองแผ่นดินจริงๆอาย
สำหรับผู้ที่ขออัน อันเดียวมืออื่นสิใส่หนีให้เด้อวันเกิดวันเจ็บเด้อครับเด้อ
แม่พึ่งคะ
ยันในครั้งไว้อยู่ดอกจะมันฮ้อนดีไหม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าขอเพลงขึ้นมาลัย สองร้อยคะแนน จัดให้ไหมคะ อู้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ Super Thanks ด้วยครับ
ขอบคุณ Super Thanks จากคุณสุดฟ้าด้วัยนะคะขอบคุณความรักความแพงจากพี่น้องค่ะได้ทุกค่ะ
ขอบคุณคร บ
สองร้อยแล้วเจอนี่อึ้งบ่ได้เห็นเก่งกันนะ คาราโอเกะขึ้น โอ้ยสิ จังสีบ่ลงไหลดอกมื้อนี้
ห่วย
เพื่อนเพื่อนขอ
ลำผู้เดียวแต่แล้ว
วันที่อกหัก
อุ้ยจัดไปค่ะ
<laughs> โอ้
ทำยำทำยำโอ้ยไปยังไปยังไปยัง
นิ้วนี่มันก็ดีดดีแต่ว่าตับๆเลย mini heart ขยับได้หรอก
เพลงนี้น้องธิดาลาวบ่ได้ร้องโดนแล้วเด้อค่ะ
เสียดายดิ
ถ่ายจะเข้าเด้อค่ะ ได้แล้วได้แล้วจักสี่เนี้ยจังหวะโทรศัพท์คนกู
อันเพิ่นว่าฟังเพลงวันที่อกหักถือใจคักว่าสั่น
แม่พึ่งเอาทำไมมันหลุดออกคะ
อะไรหลุดออกอ่ะ อ๋อกดเชื่อมไหมลูก
ถ้าจะเข้าเด้อค่ะพี่น้องอย่าเฝ้าใจห่อนหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิหนึ่งเขาประสุกค่ะใจห่อนหลายนั้น
เขาบ่สุก
<laughs> เกี่ยว
อุ้ยใจห่อนก็สิหนึ่งเขาบ่สุกบ่
ค่ะ หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะลูกเอื้อนลูกคอดีมากเลยลูกขอบคุณค่ะขอแล้วต้องมีมาลัยให้ลิงสมุยด้วยทำเนียมทำเนียม
พ่อว่าอะไรนะ
เพราะว่า
พ่อว่าอะไรเมื่อกี้
พ่อว่าอะไร พ่อ สี่เพลงได้ไหม
<laughs>
อ้าวยังไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
ยังไม่เชื่อม
เป็นอย่างน้อ
นั่นละบาทนี่ เพิ่นอยากให้ลงบ่เพิ่นบ่อยาก
ยัง เท่าไหร่คะลบเบอร์ลบใจ
มันก็เชื่อมอยู่นี่ครับ
มันมีคนมาเชื่อมเหรอคะ ถ่ายจะเข้าด้วยค่ะพี่น้องอย่าพอใจหอมสีหนึ่งเขาพสุก
โอ้ยจะมันเกี่ยวกันอย่างเราเว้าสู่ฟังเบิ่งกันน่ะเป็นหยังขันใจห่อนมันก็หนึ่งเขาว่าสุกเว้าเบิ่งกันน่ะ มันฟ้าว
ไฟสิไหม
ไฟสิไหม้หม้อเร่งไฟเขาเร่งไฟเขาเขาก็บ่สุกบัดนั้นไฟไหม้หม้อก่อน
พี่เชื่อไหมหนูเคยนึ่ง
เว้าซะก่อนเนี่ยจังให้เชื่อโอ้ย
หนูเคยนึ่งข้าวแล้วก็ไฟไม่หม้อนะ
ห่วยมาสร้างว่าแต่ว่า
ไม่ได้กินจ่อยมือนั้นได้ดึกถิ่มไม่มา
เอ้า สิได้กินข้าวใส่บาตรนี่ เลยบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยบ่มื้อนี้
ค่ะ กันหนึ่งไม้ตัว
บ่ว่ากินต้มมีที่สนุก ต้มมีคือต้มหมีก่อนต้มมีบ่
ต้มหมีต้มม้าหมี
ลองลบเบอร์ลบใจสดก่อน
ลอง
มีมีมีคนส่งดาวให้พร้อมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดาวด้วยนะคะจากภาษาอังกฤษค่ะอ่านไม่ออกค่ะ
ขอบคุณครับ
เหมือนพ่อสมัยตะกี้เลยอ่านไม่ออกงี้เลย เอาลองจบเพลงนั้นค่ะ
เออลบเบอร์ลบใจลองสักท่อนลองรอขณะติดตั้ง
ครับ
ลบเบอร์เพลงนี้ เป็นเพลงที่พี่สาวหนูเพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นชอบมากเพิ่นให้หนูห้องแต่เพิ่นไม่รู้ว่าพ่อภูเป็นคนแต่งบะนี่เพิ่นชอบเพิ่นว่าอุ้ยมักแห้ง
อืม อืม มากแห้ง
ลบเบอร์ลบเจลบเบอร์จากผู้บ่าวเก่าบ่ได้เพิ่นว่า
โอ
สิลองให้ฟังจักท่อนนะคะ
้
ลบเบอร์ทิมสาอย่าโทรหาแม้ว่าคือโทษดับไฟหาเขาให้หมดจากวันนี้เป็นต้นไปพ่อ
เอามากล่อมคักแท้
เพลงต่อไปเลย อ้าวมันมันฝ่าวเนาะพ่อว่าอีกสามเพลงตามคำขอนะคะหนึ่งร้อยคะแนนค่ะพูดดักรอไว้เลยนะคะอันพี่นินจาบอกว่าคิดถึงหนูจนเอาไปตั้งเป็น
ห้อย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 
หน้าจอหลักเลย
มาเบิ่งอันนี้ก่อนนะคือว่าดีแท้ถ้าซิดพี่เดี๋ยวหยุดก่อนถ้าซิดพี่ร้องเพลงวันเกิดวันเจ็บที่ติดหนี้ผมไว้ให้คนละพันคนนะ
โอ้จัดไป
เอาเลยบ่
พรุ่งนี้ไปสอบให้มันไหนเลย
บ่ซ้อมร้องตอนนี้เลยหนูจะเอาอันไหนก่อนเอา
พันหนึ่งก่อน
วันเกิดวันเจ็บมา
วันเกิดวันเจ็บคาราโอเกะบ่ได้เห็นแก่เงิน
มินิฮาร์ทติงได้ซื้อเนาะ
คาราโอเกะวันเกิดวันเจ็บ
อันทางฝันบ่ท่านเครื่องกดออกพักก่อนมาสั่น <laughs> บ่บ่เห็นแก่เงินได้อนี่
คือไปตาไห่แต่เนาะ
คือบ่ได้เห็นหนูล่ะ
มันมันมันช้ามันช้า
คาราโอเกะวันเกิดวันเจ็บมันก็ช้าเหมือนมัน
นั่นมาแล้วเดี๋ยวเบิ้งสิหาเอาดอก
ขอสองเพลงสามสิบบาทด้วยนะ
ห้อยเอาไปก่อนนี่เพลงเพลงนี้ก่อนวันเกิดวันเจ็บให้เพิ่นก่อน
ได้ อ่าพ่อหนูขอสี่เพลงนะอุ้ยไม่อยากลงแน่ตอนหวานขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งกันนะคะตอนนี้คนดูหนึ่งพันคนนะคะขอบพระคุณค่ะ
อุตส่าห์ลัดคิวให้เลยได้อนี่เนาะ
อุตส่าห์รัดคิวให้ได้ค่ะ
บ่ต้องเต้นดอกบ่ต้องเต้นมันเป็นเพลงซา
ไม่ได้เห็นแก่เงิน เอาเหรอคะ
มันเป็นเพลงซา
มันมีทาแต่ของมันอยู่ดอก
เบิดแล้วก็บอกว่ามันเป็นเพลงซาเอาก็ไว้ซื่อๆตัวคนมาเต้นซื่อๆเนาะเอาใส่นี่ใส่สินให้ก็แล้วกันเด้อครับผมโอ้ยมันจะเป็นตาจกตากันแต่เนาะเอาเอาคักๆวันเอ๋ยวันเกิดของคนหลายคนจัดกันยิ่งใหญ่มากล้นสนุกเสียจนทุกคนลืมตัวฉลองวันเกิดฉลองวันที่สั้นลงชั่วสุขสันต์สำราญกันทั่วในวันแม่กลัวในวันแม่เจ็บวันเอ๋ยวันเกิดวันเจ็บแม่เราวันนี้คือวันแม่เหงาวันที่แม่เราเฝ้าคอยลูกยาลูกอยู่ในครรภ์จะมีสองหูสองตาจะมีสองแขนสองขาหน้าตาจะเป็นอย่างไร สุดทรมานในวันคลอดสายโลหิต แม่หลายคนสังเวยชีวิต เคยคิดบ้างไหมหนอใจ วันเกิดของเราควรเรียกวันแม่เจ็บเจียนตาย วันนี้แม่เราร้องไห้ ลูกกลับเปลี่ยนไปเป็นวัน birthday วันเอ๋ยวันเกิด happy birthday เห็นเพื่อนสนุกหาเฮ ว่าเวแท้ใจแม่เรา เงินที่จัดงานซื้อของเบียร์ไว้หรือเรา เปลี่ยนเป็นของขวัญแม่เรา เถิดเพื่อนหนุ่มสาววันเจ็บมารดา ฮะ มีอะไร หายหางเครื่องบนอพนเอียงนอบัน วันเอ๋ยวันเกิด happy birthday เห็นเพื่อนสนุกหาเฮ ว่าเวแท้ใจแม่ เรา เงินที่จัดงานซื้อของเบียร์ไว้หรือเรา เปลี่ยนเป็นของขวัญแม่เรา เถิดเพื่อนหนุ่มสาววันเจ็บมารดา ขอบคุณครับขอบคุณ เงินมาไล่ ออนไลน์ที่กำลังสิโอนเด้อครับผม
ค่ะ จัดให้ตามคำขอเลยด้วยค่ะอุตส่าห์รับชื่อแล้วด้วยค่ะนี่
เออธิดาลาวลาดคิ้วหอยเนาะ
ไม่ค่อย
ปกติแล้วสิแย่งคิ้วเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้องแทรกบ่ได้เลย
บ่ได้
เอออันนี้ถือว่าเพิ่นให้โอกาสแล้วเพิ่นใจดีแห้งบ่นี่ เพราะว่าลูกประคำเต็มข้อเลยเพิ่นได้ใจดี <laughs> เอาทำไมเพียงหนู
คาราโอเกะทางฝันบ่ทันเคย อีกจักสี่ผลงานเพลงเลยค่ะ
ขอบคุณครับ